สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ปากเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกพี่น้อง นาเขาเจ้ามันไกลพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะปากพี่น้อง โอ้ย จะปาก โอ้ย พี่น้อง ค่อยเอาพี่น้อง ปอด เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย คลิปที่สองนะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ปอด พี่น้อง นั่นนะผม ตายดิพี่น้อง สบาย สบาย ตายดิพี่น้องเนาะ โอ้ย พอ พอพี่น้องเอ้ย ก็สิมาได้เห็น มันสิเหลือแล้วนี่ ปอด ทางนั้นออก โอ้ย เจ้าไว้แล้ว เทนาเขาเจ้าไว้นั่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ ปอด พอว่าเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ พี่น้อง นอนกัน ปาดโธ่ หมู่หนึ่งพี่น้องเห็นไหม ปวดบ่เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ย ใหญ่ยกเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว โอ้ย เดี๋ยว นี่พี่น้อง อันนั้นเถียงนาเขาเจ้าเว้ยพี่น้อง ใกล้ๆ นี่พี่น้องเอ้ย เขาก็เลยบ่ได้ปากบ่ได้เว้าหรอกพี่น้อง ไปพี่น้อง ปาดโธ่ เบิ่งแน่พี่น้อง ข้างหลังก็มีพี่น้องเอ้ย ตะพึดตะพือหลายลูกเดียวพี่น้อง พี่น้อง พี่ นี่ พี่น้อง พี่ พุ้นพี่น้อง พุ้น พี่น้อง พี่ ไปพี่น้อง พี่น้องเนี่ย สิ อ๋อ บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเว้ย โพดโพ มาวัดใกล้นาเถียงเขาเจ้าเพิ่นพี่น้อง จนเหยียบพี่น้องเอ้ย มานอนอยู่ แล้วนอนอยู่ พี่น้อง โอ้ ทางหลังก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ย อ๋อ ผมโจมพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย เห็นเชื่อ อ๋อ เอาไงเนี่ย โอ้ จนกระเบิ้นกระบือเว้ย นี่ท่านเบิดนี่เนี่ย พี่น้องเอ้ย มันเอายากเลย มันเฒ่านะ เอาไว้ เอาไว้ อ๋อ พี่น้อง มีเสียงคนมาบัดนี้ ขาเมือบ่ได้เห็ดอีกพี่น้องเอ้ย อ๋อ จนสั่นพี่น้องเอ้ย บ่เบิดเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเพิ่นไอพี่น้อง เฮิ่มเฮิ่มอยู่ เพิ่นยังนอนอยู่มั้งพี่น้อง เพิ่นเมื่อยเฮ็ดเตาพี่น้องเอ้ย พี่เอาเห็ด บ่ได้เบิดง่ายพี่น้องเอ้ย อยู่นอกก็มีอีกนะเนาะ ป๊าดพี่น้อง ใส่กบพี่น้องเอ้ย อันนั้นจะเหลือแล้วนะ อยู่นอกก็มีอีก ไปเอาแล้ว พี้ก็บ่ได้เบิดพี่น้อง เฮ้ย ป๊าดพี่น้อง พี้บ่ได้แม่นน้อยพี่น้องเอ้ย ดึงเอา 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 หลายคักพี่น้อง ป๊าดโต มดแดงพี่น้องเนี่ย โอ้โห เขาหำคักพี่น้องมาเนี่ย ตาย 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย แต่สิเว้าเสียงดังๆ จักหน่อยพี่น้อง บัดนี้เห็ดปวกมันอยากเบิดเด้ โอ้ บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง หมู่ใหญ่อีหลี นี่พี่ ก็จังบ่ปากบ่เว้านี่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเพิ่นนอนอยู่เถียงนี่ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ เขาเจ้าเพิ่นนอนอยู่นี่พี่น้อง เขาเจ้าเพิ่นนอนอยู่พี่น้อง นอนอยู่เถียงนะ <laughs> เพิ่นบ่สนใจพี่น้อง เอาเห็ดปวกเซยทางพี้ <laughs> สงสัยเพิ่นบ่อยากเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยบ่เอา อยู่นาเขาเจ้าเพิ่นพี่น้อง อันนี้ก็ คันเรื่องเห็ดนี่เพิ่นบ่ห้ามบ่หวงหรอกพี่น้อง คันแบบเรื่องเห็ดเนาะ คันแต่ว่าอย่างอื่นนี่ก็เพิ่นก็สิเว้าอยู่ดอก นี่เห็ดมันเป็นของธรรมชาติพี่น้อง ของที่เกิดขึ้นเอง อย่างเช่นแบบว่าคันไม้คันหยังนี่เห็ดนี่ โอ้ เพิ่นไหม้แท้เด้พี่น้องเอ้ย แบบนี้ โอ้ย พี่น้อง เอาจนสั่นซะพี่น้องเอ้ย จนสั่น ป๊าดโต บ่เคยเห็นคักแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง ส่ำนิ้วมือ สรุสลาบอยู่ โพดโต เอาคักเป็นหยังพี่น้อง เบิดได้บ่บัดนี้ โอ้ เกือบมันได้แก้เสื้อใส่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 พี่น้อง คลิปนี้ คลิปที่ 2 ของคลิปหนึ่งพี่น้อง อันนี้ถ่ายคลิปเดียว เอาบ่อนเดียวจบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ บ่อนนี้ ป๊าดโตพี่น้อง นี่ ใช่พอ นี่พี่น้อง เอาบ่อนเดียวพี่น้อง โพนเดียว โอ้โต เข้ามาแล้ว เห็นขาวจุนพูนอยู่พี่น้อง แนมเข้าไป เขาเจ้าเพิ่นก็อยู่ <laughs> เถียงนาอยู่พี่น้อง เข้ามุ่นเข้าไปกับพ่อ จอบเข้า จอบเข้าพี่น้องเอ้ย นี่ หมู่หนึ่งพี่น้อง โอ้ เต็มกุ๊บเต็มกระต่าพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่เคยได้จักเทื่อพี่น้องแบบนี้ ส่วนมากได้ก็ได้เป็นจุ้ม อ๋อ <laughs> คักพี่น้องเอ้ย ค่อยจอบเขาเอาคืน ย่านแบบตำรวจ ตำรวจ ตำรวจนี่แหละ <laughs> เป็นจังได๋พ่อ
โอ้ ตื่น
ตื่นเต้นได้เห็นเนาะ
ตื่นเต้น
<laughs> โอ้ย ตื่นเต้นนี่เนาะ มันใกล้เขาเจ้าเพิ่นพ่อพี่น้อง เพิ่นอยู่นาเพิ่นก็เฮ็ดถ่าน บุญทองเพิ่นนอนพี่น้อง ก็ขึ้นไปเถียงนี่เพิ่นนอนปิ้นดังใส่ <laughs> โอ้ จอบเอาพี่น้อง แล้วเราตื่นมาแล้วบัดนี้ <laughs> เอาโพนเดียวพี่น้อง เต็มกระต่า เต็มกุ๊บพี่น้องเอ้ย ยังทันเบิดเด้อพ่อเอ้ยนะ ทันเบิดเด้นะ แนมข้อยเห็นอยู่นะ
นอนเฝ้าเห็ด
โอ้ นอนเฝ้าเห็ด บ่อยากเห็ดบ่เนี่ย มันคือมื้อเลย ยังพอเด้ สาเห็ด เห็ดออกบ่อยาก
นอนเฉยอยู่
<laughs> เห็ดออกแล้วนอนอยู่ เห็ดปวกเลย
หวานเนอะ
คือว่านอนนาอยู่ป่าเนาะ บ่อยากเลยเห็ดกะ <laughs> โอ้ตะ ได้หลายคักพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเพิ่นนอน นอนนาพี่น้อง นาเพิ่นก็เพิ่นนอนเฮ็ดเตาถ่านพี่น้อง นี่ เพิ่นจนบ่อยากพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาบ่อยากพี่น้อง เพิ่นบ่เห็น <laughs> เพิ่นบ่เห็นพี่น้องเอ้ย คันว่าเพิ่นเห็นก็บ่เหลือแหละ เพิ่นสิบ่เอาพี่น้อง อันนี้ก็ย่างเลาะเมือนะพ่อเนาะ อันนี้ก็ย่างเลาะเมือแหละ แนมก็มาขาวโตนอยู่ พ่อว่าหยังล่ะ บัดเข้าไปเบิ่งบัด <laughs> เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ คักดี มันหวานแม่นเนาะ คันมันจูมนี่คักอยู่นี่ คันมาแต่เช้านะพ่อ
บานก็ยังแข็งงาม
อ๋อ คักดีพี่น้องเอ้ย เต็มป่าเต็มยางพี่น้อง โอเคพี่น้อง สมาชิกเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้พี่น้อง อันนี้ก็คลิปเป็น EP 2 พี่น้อง หาเห็ดปวกเนาะ EP 1 ก็ปิดไปแล้ว ต่อ EP 2 เพราะว่าคลิปแรกก็ยังปิดนี่ เมือเลยพี่น้อง ย่างเมือเลย อันนี้พ้อนำทางสิพี่น้องเอ้ย พ้อนำทางเลย <laughs> ถ่ายอีกพี่น้อง มันเห็นมันหลายพี่น้องเอ้ย อดใจบ่ได้ โอ้
หลาย
สั่นบืนๆ พี่น้องเอ้ย นาเขาเจ้าเพิ่นก็ใกล้พี่น้อง <laughs> โอ้ ไปๆ เมือแบบนี้ เฮ้ยพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง ไป เมือพี่น้อง เต็มกรุ๊ป สนั่นไม่ได้แก้เสื้อใส่พี่น้องเอ้ย